หวังของเกมนี้มาตรงนี้ยังไงเพื่อนมาครับได้คาซี่ขับมอเตอร์ไซค์แว้น ผ่านไปแล้วเรียบร้อยครับเป็นเจนัททีเอสครับกับไดคาซี่ตรงนี้โอ้โหมาเสิร์ฟเลยฮะ
เรียบร้อยครับผม
เอา เดี๋ยวฟูเฟบรีครับเป็นน้ำเปรียวเหลียงขึ้นมาได้ตรงนี้กลับมาแกนเนี่ยของสลิปลูกนี้แต่เขาออกมายังไงสเปรย์ไปเข้าที่หัวเดนสลิปล็อกดาวน์ไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้แกนเนี่ยของฟลองเซ็กซี่ครับ
มีอะไรก็ใช้หมดทุกอย่างครับผมและ smoke มันกำลังจะหมดไปครับแล้วเห็นก่อน
แล้วเหตุ เอา เดี๋ยวมันซีฟสวนกลับมาได้เลยเมอร์ซี่แล้วเก็บงานไปเลยแล้วทิกเกอร์มาตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้ฮีไฟออกมา ดูกลับ อุ้ยแล้วแบกครับไปทางจีเกตมาได้กันแล้วโดนยิงสวนกันไปเข้าหัวเหมือนกันแล้วใส่ใจวิ่งมาตรงนี้ลักกี้จิ๋วโดน double knock ไปเหลือ1-1คุณผู้ชมครับครับผมแล้วนี่ครับเลือดเหลือน้อยพอสมควรแล้วปั๊มยาไปที่เรียบร้อยแล้วไอชีนามอนตรงนี้มาแล้วสเปรย์ไปเป็นแบนนะไอชีนามอนมายังไง1-1อีกครั้งหนึ่ง1-1อีกครั้งหนึ่งแล้วจีเกต
แล้วฮูย่าระเบิดลูกนี้ อุ้ยเขาเลือกฉีกออกแล้วเหมือนจะเห็นด้วยครับผมแบร์ยังไงแล้วเป็นทางด้านของแบร์ครับผม
โอ้โห โอ้โหออบิทอีสปอร์ต12 kill ครับคุณผู้ชมครับเหลือจะเชื่อไม่รู้ว่าจะมีใครมา What the จิ้มหรือเปล่าแล้วตอนนี้ยังไงมาคนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับเป็นฟิสครับเก็บในหน้าของตะแลมไปครับ
ใช่ครับผม ดีไลท์
อู้แล้วตัวนี้จังหวะ timing ของซิปเลยครับพี่น้ำครับเลือดเหลือ4เท่านั้นครับแล้วปาอะไรเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ออกไปโอเปอร์แกนเนตแล้วไปติดประตูตกในห้องครับ
ต้องบอกว่าเกือบอยู่เหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของซิปครับผมว่าถ้า
พูดเลยไหมครับ
โอ้โฮออกไปเยอะมากกว่านี้น่าจะน็อกแน่นอนนะนี่ไดคาซี่ครับไปน็อกทางด้านของ
ครับผม
Delight ได้ครับ
ใช่แล้วเขาได้ใจปาแฟดออกไปสโมกกันพี่น้ำครับแล้วตรงนี้ปาแกรเนตอุ้ยมันกระเด้งพื้น มันกระเด้งพื้นตรงนั้นตัดสินใจสเปรย์ไปตรงนี้แล้วเขากระโดดแล้วติ๊บเข้ามาโดนไปเรียบร้อยเลยครับ พี่บูครับยังไงเดินหน้าขึ้นมาแบบนี้หวังจะปิดงานให้ได้แล้วรู้หรือเปล่าเหมือนเขาจะรู้แล้วเงยหน้าขึ้นมาตรงนี้อุ้ยเกือบโดนเหมือนกันโดนสวนกับมันแล้วเหลือ777ครับเนี่ยเยอะไปหน่อยนะอุ้ยแล้วเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวไปยังไงแล้วไปเห็นตัวไกลเข้าหัวมาแล้ววิ่งเดินได้มาแบบนี้ยิงทางหน้าของชอปเปอร์ไปครับพี่น้ำครับทางหน้าของเติ้ลเจอนะแล้วนี้เห็นทางหน้าของสเปนเบลกลับมาแล้วน็อตจูเนียร์ได้เอสไนแล้วกับวิกลี่มาครับโดยแดกเตอร์แล้วน็อตจูเนียร์ได้ไป1คนแล้วเรียบร้อยเลยครับเรตันอีสปอร์ตครับโชว์จากเกมอันดับที่8ครับ
ใช่ครับผม
โอ้แต่ว่าดีโอครับพี่น้ำไป steal kill มาได้1เหมือนกันครับ
คนสุดท้ายตรงนี้ยังไงและเรียบร้อยครับผมคิคิจูบุครับส่งทางด้านของ Leader Sport บีออนเกมไปเป็นอันดับที่7แล้วยังเซฟทางด้านของชอปเปอร์ไว้ได้อยู่ครับ
เขาว่าอยู่ตรงนั้นน่าจะรู้แล้วได้ยินเสียงมาแล้วดีโอครับไปทางแดกเตอร์มาได้แล้วสเปย์ไปตัวนี้ชอปเปอร์โดนน็อกดาวน์ไปโดนเปียวเหลี่ยครับแล้วดีโอเก็บงานแดกเตอร์ไปแล้วตรงนี้สเปย์ไปอุ้ยโดนไปเกือบครึ่งหลอดอยู่เหมือนกันครับ โอ้แล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห มองเห็นหรือเปล่าแล้วมองเห็นอยู่ที่ชุบกันอยู่ตรงนี้ก็โดนน็อกไปหนึ่งคนสำหรับทางด้านของบิสลี่ครับผมแล้วปิดงานทางด้านของมีแดดดี้ไปเลยแล้ว เนี่ยเก็บทางด้านของมีแดดดี้ไปครับผมอ๋อพูดไปแล้ววิลลี่เป็นวิลลี่นะขอไปครับแล้ว S9 ไปน็อกหลังเดอะกู๊ดบอยได้แล้ววิ่งขึ้นมาตรงนี้พีไฟรอไม่อยู่ครับตัวไปน็อก S9 ได้แล้วก็ปิดงานไปเลยคนสุดท้ายตรงนี้ฟินยังไงครับ หันมาเจอตรงนี้กดสเปรย์ไปเลือดเจ็บพอสมควรเลยครับผมทางด้านของฟินครับแล้ววิ่งฉี่ออกมาตรงนี้แล้วไม่ทันได้ระวังครับผมฟินครับโอ้ใช้ DBS นะน็อกทางด้านของตัวไปได้ครับ พยายามวิ่งหาอยู่แล้วเขาก็ปั๊มยาอยู่ด้วยครับผมตรงนี้789รีบแบกเพื่อนร่วมทีมเลยครับ และเขาวิ่งตามมาเห็นหรือเปล่าผมถือ DBS มาตรงนี้คูณ3มองหาอยู่เอฟไปไหนที่ยิงน็อกไว้ แล้วป๊อก9ครับพยายามมามองหาอยู่แล้วฟินปิดงานตัวโตไปได้แล้วฟินไปน็อก789แล้วตรงนี้ครับผม DBS ก็บอกเดียวครับส่งทางด้านของ 3K ครับเพราะนอกจากเกมไปเป็นที่รองจากเกมไปเป็นอันดับที่14ครับทางด้านของฟิลลี่ออกจากเกมไปแล้วป๊อปแฟดมาตรงนี้มีแค่ที่ข่าวหรือเปล่าเราวิ่งมาไม่ทันแล้วระวังนะคีคีตัวน็อกไปแล้วพอวัดเทรดเข้ามาทันท่วงทีเลยครับผม
ใช่ครับแล้วเดอะกู๊ดบอยตรงนี้อยู่ไกลยังไงแล้วนี่เฮ้ยขับรถชนมาแล้วเป็นวิชยามด้านของพอว่าไปแล้วเรียบร้อยสุดท้ายเป็นช็อปเปอร์เก็บงานวิชออกไปครับ
เฮ้ย
ใช่ครับแล้วตรงนี้ยังไงโอ้โหเป็นเจมาร์ตี้ครับเปิดแล้วตัวได้ครับแล้วเดอะกอดบอยเดอะกู๊ดบอยตรงนี้เป็นน้องคีคิจูบัวมาเหมือนกันเอาล่ะไฟนี้เกิดขึ้นแน่นอนแล้วตรงนี้เดอะกู๊ดบอยครับเก็บงานคีคิจูบัวไปแล้วไฟของช็อปเปอร์ได้ของปอกเก้ามาครับ
และนี่ครับผม แล้วตรงนี้รีบวิ่งออกมาครับผมแล้วชอปเปอร์นะไฟมอลโตฟของชอปเปอร์ครับผมส่งป๊อกเก้าจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
แบบนี้ 47 Academy ไม่น่ารอดครับน่าจะไหลตายบลูโซนไปแล้วตรงนี้ยังไงเรียบร้อยครับยามาโตสกายครับดูเก็บไปโดยดีออนครับต่อสมพงษ์คิลลิ่งสเปียร์10 คิวครับตรงนี้เห็นแพมแพมเห็นแพมแพมมารอใครมีแกรเนตไหมเพื่อนจัดให้หน่อยแล้วด้านในบ้านนี้ยิงมาเป็นด้านของติ๊กเกอร์ครับเปิดเอาเดอะกู๊ดบอยได้ก่อนแล้วแบบนี้เรียบ ยังเรียบร้อยครับโอ้โหต่อ S Somphong esport ครับ12
เรียบร้อยครับผม เป็น
คิวนะ
และตรงนี้อินดี้ครับพยายามยิงเคาะไว้อยู่ครับ
เอาแล้วนี่ครับหมูเตะครับเปิดน้องทางด้านโค้ชช้างจนได้กันแล้วกำแกรเนตลูกนี้ส่งออกไป แล้วต้องวิ่งกันให้ทันควันและเก็บงานช้างไปโค้ชช้างไปได้ครับ
และส่ง damage ไปอีกลูกหนึ่งครับผมแล้วขึ้นมาตรงนี้ยังไงเป็นแชมป์ที่โดทำได้ดีกว่าครับผมน็อกทางด้านของหมูเต้ไปได้ครับ
ครับผมแล้วนี่ฮะวิ่งมาแล้วครับไอกาก55หวังแต่เปลี่ยนงานแล้วตรงนี้สเปรย์ไปน้องทางด้านของเตลอซี่มาได้แล้วเฮ้ยมีตัวเหรอแล้วจะวิ่งกันแล้วแชมป์ติโยไปด้านของไอกาก5มาแล้วเรียบร้อยก็ทิกเกอร์ปิดงานแชมป์ติโยคนสุดท้ายออกไปครับ MITH Academy ออกจากเกมอันดับที่3
เอาแล้วเอ็นนารีไปน็อกเรเยได้แล้วสุดท้ายครับเป็นมิสเตอร์ออยครับผมโดนเปรียบรัชปิดไปนะเซอร์คัสเราจะเกมเป็นอันดับที่5ครับ4ทีมสุดท้ายครับผม
อ๋อแล้วนี่ครับ AG โดนเคาะไปแล้วหันไปเห็นธีรทรไฟครับงูเจอกันเองแล้วนี่เรารับรองว่าซิ่งครับเก็บงานหน้าของรัชออกไปครับ 4111 ครับสอสมพงษ์อีสปอร์ตอาร์มอรี่เกมมิ่งออบิทอีสปอร์ตแล้วก็ธีรทรไฟครับจะแก้มือในเกมนี้เลยครับสอสมพงษ์
และนี่ครับผมทูเคซีก็โดนปิดงานไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสอสมพงษ์ก็ได้มาแล้ว10 kill ครับ Killing Spree ครับแล้ววงเด้งมาที่สอสมพงษ์ว่ะเฮ้ย
ช่วงนี้สองสมพงษ์มาแรงมากครับคุณผู้ชมแล้วนี่ขอไปโดนเข้าหัวเต็มๆเลยครับเอ็นอารี
ต่างฝ่ายต่างเจ็บครับผมในเรื่องของจะมาปั๊มยากันไปก่อนครับ
โอ้โหเราได้ยินเสียงปืนยิงกันแบบนี้ต้องบอกว่าสอสมพงษ์ยิ้มปิ่มและแกลเดชลูกนี้ส่งมาเกือบถึงเหมือนกันกับแบ็กเนต
ใช่ครับแล้วนี่สอสมพงษ์มาแล้วครับผม
โอ้เป็นไดบัตตี้เดินนำหน้าไปตรงนี้สเปย์ไปแล้วเรียบร้อยครับไดบัตตี้เก็บกันเทนทอนไฟออกไปอันดับที่3ครับเรารู้แน่นอนว่าแม็กเนตอยู่ในห้องน้ำตรงนั้นยังไงเปลี่ยนสโคปมาเรียบร้อยครับแล้วลองว่าซิง เราเดินนำหน้าเพื่อนมาเลยครับพี่น้ำครับ
อืม มองหาอยู่ครับผม
ทางไหนดีแล้วแกลเจโถมมาไฟมาก่อนหนึ่งลูกเผาไว้แล้วรับรองว่าซิ่งวิ่งมาแล้วกำเป็นแปดปลาเข้าไป1 2ยังไงวิ่งเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับสอสมพงษ์อีสปอร์ต12 kill ครับผู้โดยสารตรงนี้โดนสเปรย์มาแล้วเขาตรวจกลับมาอุ้ยเกือบแล้วแล้วเดนโบริโอโดนวิธีแซดครับสเปรย์มา เคมายมาตรงนี้แล้วน็อกไปเลยแล้วเก็บงานแล้วตรงนี้ครูเป็นน้องหนังเจอมาได้แล้วจะเก็บงานแล้วคันที่ต่อมาตรงนี้สเปรย์ไปครูจับเบิลน็อกใส่ทางด้านสเปเนลครับ
แล้วทางด้านบนนี้ยังไงครับเห็นตำแหน่งเหมือนกันแล้วตรงนี้อย่าส่องข้างบนครับผมแม่แบร์บอกอย่ายุ่งกับเพื่อนผม
ใช่ครับแล้วตอนนี้โดนไฟเผามาแล้วดีโอไปน้องไอกากได้แล้วไฟเผาอยู่แบบนี้วิ่งออกมาก็เรียบร้อยนะครับแปรครับไปน้องหนังสไตล์จีแล้วเก็บงานออกไปเลยครับแล้วเหลือ2คนตรงนี้สเปรย์ไปครับแบบเปลี่ยนมาเป็นมินิเปลี่ยนเป็นมินิเข้าที่หัวครับเป็นเรียวจุ๊กต้องหมูเต็ก หน้าขมำไปตรงนี้แล้วแบบนี้น่าจะไม่รอดแล้วครับคนสุดท้าย
ใช่ครับผมแล้วไอ้กากครับโดนปิดงานไปครับผมแล้วคนสุดท้ายตรงนี้ยังไงพยายามโหมทุกอย่างที่มีอยู่ใส่
แล้วเลีย
แล้วเลียวจุกวิ่งมา
วจูปากกระทะใส่ที่หัวแล้วเป็นจีนี่ยิงไปแล้วจีนี่ดับเบิลน็อกใส่ดีโอประมาทครับพี่น้ำครับสถานการณ์พลิกเลยฮะ
โอ้โฮๆๆๆๆ โอ้จะเอาคอนเทนต์ครับตรงนี้ครับผมแต่เขาใส่เป็นหมวก3ครับ แบร์บอกทำอะไรวะเพื่อน
โอ้เบียปวดหัวเลยครับตรงนี้แล้วยังไง มองดูอยู่แล้วแบกปาแฟดออกไปแล้วโดนมาเลือดเหลือ14เลือดเหลือ14ยังไงแฟดออกไปหนึ่งลูกตัดภาพมาที่จินนี่ยับนอนงมอยู่ในสโมกวิ่งออกมาตรงนี้แล้วเห็นจินนี่เห็นแล้วสเปรย์ขออีกหนึ่งทีแกลเนตแฟดอะไรกล้าไข่ขาวแล้วเรียบร้อยครับ เซอร์เซียอีสปอร์ตครับ6 kill ไก่ตัวที่2ครับ กลายเป็น 1-1-1-1 ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้สอสมพงษ์จะเปิดไฟดวล 1-1 กับเซอร์ครับมาเตอร์แล้วมาตรงนี้สเปรย์ไปเรียบร้อยครับเซอร์ครับอีสปอร์ตออกจากเกมไปเป็นอันดับที่4ครับ จะบอกว่าสวยกว่าก็ไม่ได้นะพี่น้ำครับเพราะว่าวงเนี่ยบีบเขาก่อนนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอยู่บน high ground มากกว่านะ
ใช่ครับผมอยู่ตัดสินใจได้ดีนะทางด้านของทิกเกอร์ครับเลือกขึ้นมาเล่นทางด้านบน high ground ครับผมรู้ตำแหน่งว่าเขาอยู่ทางด้านล่างครับ
ใช่ครับตัดสินใจนอนหมอบลงไปก่อนครับ
แล้วนี่นะเริ่มโปะ smoke แล้วครับผม
เริ่มปวด
เริ่มโปะ smoke แล้ว
สลามันหายไปนะ
แล้ว
ครับผม ยังไง
อุ๊ยไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วเขาคิดว่าอยู่ทางด้านนั้นแล้วสเปรย์ไปแล้วเรียบร้อยครับต่อ S Somphong esport ไก่ตัวที่2 17 คิวนะพี่น้ำครับ